ถ้าต้องกินข้าวมันไก่ทั้งวันผมจะทำได้ไหมเลยครั้งนี้เจองานยากซะแล้วมีคนคอมเมนต์ท้าผมมาว่ากินข้าวมันไก่ทั้งวันหน่อยรับตามตรงเมนูนี้ผมคิดว่ายากมากคนปกติก็ไม่น่าจะกินข้าวมันไก่3มื้อใน1วันมาดูกันว่าผมจะรอดไหมเดิมกติกาสำหรับวันนี้จะกินแต่เมนูข้าวมันไก่ทั้งวันจะต้องกินให้ครบ3มื้อร้านแรกผมเลือกมาเป็นแก้วข้าวมันไก่ร้านดังย่านตลาดพลูที่เปิดมาแล้วประมาณ40ปีผมสั่งไว้เป็นข้าวมันไก่ต้มบวกทอดจานนี้ราคา60
บอก แล้ว ให้ ยอม แล้ว มา เหมือน ผม และ ร้าน ผม
บาทข้าวเขามันกำลังดีไก่นุ่มมากส่วนน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวคือครบรสเผ็ดเค็มเปรี้ยวแป้งตัวไก่ทอดเขาหมักมาใช้ได้เลยนะจบมื้อแรกก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้เลี่ยนเท่าไหร่อ๋อลืมบอกวันนี้ผมจะไปตระเวนกินร้านดังของแต่ละย่านเลยนะใครที่เคยกินร้านไหนคอมเมนต์มาก่อนจะเริ่มมื้อที่2เนี่ยต้องแวะไปตัดผมก่อนผมนัดช่างไว้ตอนบ่ายโมงกว่าจะตัดเสร็จก็ประมาณ2โมงเริ่มที่จะหิวพอดีร้านนี้ที่ผมกำลังจะไปเรียกว่าพูดถึงข้าวมันไก่ต้องมีชื่อนี้หลุดมาแน่ๆแต่กว่าผมจะเดินทางมาถึงนี่ยังเหนื่อยเลยคือร้านโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำที่เขาขายมาแล้ว60
บาท ตัว ส่วน ก่อน เรียก แต่ มันคือ
ปีผมสั่งไปเหมือนเดิมจานนี้ราคา95 บาทไก่เขาเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำมากข้าวมาแบบเต็มเม็ดความมันกำลังอร่อยส่วนน้ำจิ้มเข้มข้นกินไปกินมาผมก็รู้สึกเลี่ยนแล้วค่อนข้างที่จะเอียนในความมันแต่ประเด็นคือผมอิ่มมากตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะจอดตั้งแต่มื้อที่2แล้วนะเดี๋ยวรอดูมื้อสุดท้ายว่าผมจะยังกินไหวไหมระหว่างนั้นผมก็ไปนั่งทำงานที่สยามเวลาเดินมาถึง6 โมงเย็นผมก็ยังไม่หายอิ่มเลยทุกคนแต่พอลอง search ดูคือร้านสุดท้ายเขาก็ใกล้จะปิดแล้วด้วยเลยตัดสินใจรีบเดินทางไปกินต่อพอไปถึงก็ตกใจเลยคิดว่าเขาปิดแล้วแต่จริงๆก็คือยังสั่งได้อยู่ร้านนี้เจ๊กเม้งไก่สองสีเปิดมาแล้วประมาณ50 ปีผมสั่งมาเหมือนเดิมเลยราคา60 บาทตัวไก่ต้มทำมาได้ดีแต่ที่ชอบเลยคือตัวไก่ทอดเขาอะขนาดร้านจะปิดแล้วยังกรอบอยู่เลยพอมาถึงมื้อนี้ยอมรับตามตรงว่าไม่อยากกินแล้วทั้งอิ่มทั้งเอียนเริ่มที่จะกลืนลำบากกว่าจะกินหมดได้ร้านเขาก็เกือบปิดพอดีเพราะความอร่อยเลยที่ทำให้ผมผ่าน challenge วันนี้มาได้ผมน่าจะเลิกกินข้าวมันไก่ไปอีกสักพักหนึ่งเอาเป็นว่าคลิปหน้าเมนูอะไรดีกดติดตามและคอมเมนต์มาแล้วเจอกันครับ